สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาพบกันนี่แหละครับรายการพรานอีสานครับผม มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดนะครับ
Okay.
อู้ปลาบัว ไม้ก็เป็นไม้ตาม ธรรมศาสตร์นี่นะครับไม้ธรรมศาสตร์ มื้อนี้สิมาไกลนี่เด้อพี่น้องเด้อมาไกลเนี่ยมื้อนี้ เจอ น้องแนวนี้ครับ ผมก็ได้ย้ายเบ็ดไว้แล้วล่ะ มื้อนี้พกมา80กว่าหลังครับผม ถ้าแต่เสียบเหยื่อเลยบัด ไปครับ ลุ้นกันครับผม นี่นะครับเหยื่อผมก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ซื้อมา3ขีดนะครับเอามาลองมึง เพราะว่าน้านี่น้ำมันเข่าถอกนะครับ ออกห่วงแล้วนะ น้ำมันก็สีบ่มีนะครับ น้ำมันก็สิไหลลงมา ตามห้วยหนองนี่แหละครับ ห้วยน้อยๆครับเป็นห้วยน้อย ใกล้ๆบ้านครับ ไปครับลุยกันเลยครับผม นี่นะครับผมได้ย้ายไปแล้ว เอาก็เสียบเหยื่อเลยครับ วิธีเสียบเหยื่อนะครับ อันนี้เป็นสูตรผมนะครับพี่น้องเด้อ ผมนี่จะเอาเบ็ดนี่ก็ ก้นดากนะครับนี่ก้นดากเห็นไหมครับ อันนี้สูตรผมนะครับเพราะว่าสูตรคนอื่นเขาอาจจะมีสูตรของเขานะอันนี้ผมแนะนำสูตรผมครับ เพราะว่าก้อนนี้มันจังบ่ตายนะครับพี่น้อง
Nope.
มันเวลานั้นมันกระดิ่นนะครับ ไปครับ เวลาใส่ครับ โอ้ ใส่ลอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เวลาใส่ เห็นไหมครับพี่น้อง มันจะลอยแนวนี้นะครับ อย่าให้เขินน้ำนะครับเพราะว่า เวลาปลาสวบนี่มันจะบ่โดนหมากเบ็ดนะครับผม เฮ็ดตัวหลอนพี่น้อง
Nope.
พี่น้องเอาเลยครับ โอ้ เห็นบ่ครับนั่น เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เอาเลยครับเอาแล้ว โอ้ คนหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยหลุดหลุดหลุดพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้มันขาบเบ็ดซื่อๆพี่น้อง เห็นไหมครับ ใส่นี่แหละครับ เดี๋ยวตัวนึงแล้วครับ ต่อเลยครับผม โอ้หลอนครับพี่น้องเลย หลังนี้เป็นแนวนี้หรอ โอ้ยหลอนนี่แหละพี่น้องเลย ปลาก็หน่อยแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับน่ะเห็นบ่ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ สองตัวแล้ว ครับผมเห็นบ่ ผมว่าอาจจะมีแต่ใส่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ซ้ำคนใส่หลุดเนาะ ครับ โอ้หลังนี้ ข้างกันมันถึงๆเลยพี่น้องหลังนี้ครับ สวบบ่ถือว่า ครับ หลังนี้ก็มาข้างไปถึงๆเลยพี่น้อง โอ้ สวบบ่ถือว่า เอาอีกแล้วครับ ครับผม คือสิมีแต่ใส่นี่แหละพี่น้องเลย โอ้ นี่นะครับ โอ้ก้อนนี้ก็มีพวกแนวนี่แหละพี่น้อง รุดบ่โอ้ รุดครับ มีติดดินเลยพี่น้อง โอ้ เสียดายเลย โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาละครับเอาละครับครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย นี่ครับ ใส่งามเลยพี่น้องเลย กดปลาก่อนครับ สองหลังติดเลยพี่น้องเอาเลยครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับผม โอ้ย มันขาดเบ็ดตัว ครับ มันสิมีแต่ใส่ส่ำนี้ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ